ป้าดาวเก็บไปส่วนหนึ่งแล้วครับพี่น้อง โอ้ย นี่ นี่ นี่พี่อีก ฝนเลยพี่น้องเอ้ย ฟ้ามืดแล้วบัดนี้ อุ้ย ระโงกแดงครับพี่น้อง เร็วครับ ก็ให้ป้าดาวเปิดไว้ถ่าครับพี่น้อง เห็นบ่ นี่ครับ อุ้ย เบิ่ง ดอกนี่ครับ อุ้ย คุณ โอ้ย บักใหญ่เลยครับพี่น้อง อลังการ มันล่ม เอาเลย สาวรินทร์ ฟ้าวๆ <laughs> เดี๋ยวสิบ่ทันเพิ่น <laughs> นี่ครับพี่น้อง มาเบิ่งเบิ่งนี่ครับ โอ้ย ซุ่มยุงครับ คุณ กล้องนี่ โอ้ ซุ่มยุงเลยครับ เห็ดเผิ้งดำพี่น้อง ครับ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อกับบ่าวเบส สาวรินทร์ ป้าดาวครับ <laughs> แล้วก็แม่ๆ พ่อๆ จากโอทะลันครับ <laughs> มื้อนี้ก็มาหาเห็ดกันอยู่เทิงภูครับพี่น้อง <laughs> แต่อยู่บ่องใดบ่ฮู้ครับ <laughs> ตอนนี้จักอยู่บ่องภูใดก็บ่ฮู้ครับ แต่อยู่ในบ้าน ในป่าบ้านจรัสแหละครับ อยู่ภูสูงแม่นบ่นี่ ครับ มื้อนี้ก็ได้มาอยู่เทิงภูสูงครับพี่น้อง อยู่ป่าบ้านจรัสครับ อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็วันที่ 11 ครับ เดือนกรกฎาคม 2567 ครับพี่น้อง มาลุ้นมาหมานนำกันครับ ก็เก็บไปแล้วครับ นี่ชุดหนึ่งครับ มา นี่ครับ เบิ่งนี่ เอ้ย เต็มถุงอะเนี้ยครับพี่น้อง เบิ่งครับ หมานกันสู่คนครับ นี่เห็ดเผิ้งเขาครับ เขาหอมดง แต่มีแต่แฮมเบอร์เกอร์ไปแล้วครับ <laughs> อลังการครับ
มันลงขึ้นมากับแม่วันนั้นมา
ครับ นั่นแหละ ไม่ได้มานำ โอเคครับ ก่อนไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวเบส สาวรินทร์นำด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้บ่าวเบส สาวรินทร์ในเฮ็ดคลิปใหม่ๆ นะครับ มาไป ก่อแดงครับพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ งามๆ ครับพี่น้อง โอ้ หมานนะครับ ดอกแรกแห่งหมานครับพี่น้อง โอ้ย
เก็บไปเลยนะ
ห้อยเขามาเก็บไปแล้วครับ ระโงกเหลือง กำลังมื่นตากบ
มา
ลายครับพี่น้อง ขาเดฟพร้อม ได้หลายดอกอยู่ครับ แต่มันนี่ เห็ด สว ครับพี่น้อง มาเจอกันตอนเฒ่าเนาะ เอาไปได้เลย น้องนี่ อู้ ระโงก ระโงก หวานนะครับ
พี่น้อง
พี่น้อง นี่
เหลืองเนาะ โอ้ ขาว
ระโงกขาวครับพี่น้อง ไข่ๆ นี่กำลังมื่นตากบ
โอ้ย
น่าสิโดนแมงกินปอกเนาะ
จ้ะ
เลยมื่นตากบเลยครับ ที่จริงก็เป็นไข่ๆ อยู่นี่แหละ ไป มาแล้วครับพี่น้อง โอ้ย บานเบิดแล้วครับ ไป ไปบานไป น้อง เออ ดอกกำลังอะพี่น้อง
เขาบ่ได้ เก็บข้างในแน่เลยบ่ เขาบ่ได้เนาะพี่น้อง
ติดกิ่งไหนครับน้อง โอ้ ระโงกดงพี่น้อง โอ้ย ดอกบักใหญ่เลยครับ ไปแล้วครับ <laughs> มาพ้อกันกับตอนเฒ่า เอาบ่ได้แล้วนี่ มาครับพี่น้อง นี่ สองดอกครับ แต่ดอกหนึ่งมันเฒ่าแล้วผม สาวดินเลยเฮ็ดเป็นเสือก <laughs> ระโงกส้มพี่น้อง ดอกหนึ่งก็บานๆ ก็เอา ตอนนี้เริ่มหายากแล้ว ก็สองดอกครับ กำลังจุ่มๆ ครับ ครับ อู้ อีกดอกหนึ่ง สีสดแฮงนะสาวดินนะ แดงแจ๊ดเลย
แย่งก่อนเด้อ
เออ อ่ะ มาแล้วครับ สาวลิน ขาลายพี่น้อง จุ่มหนึ่งอีกบานหนึ่ง
เอาบ่บาน
นี่ จุ่มหนึ่งครับพี่น้อง เอ้ย งาม
งามเลยจ้ะ
เอ้ย ขาลายอีกแล้วพี่น้อง
งามนี่จุ่ม
มันบ่หลอดแล้วตัวนั้น
บ่หลอดแล้ว
มันขามันหลุดแล้ว มันถืกเจาะได้นั่น ขาเป็นโพรงหมดแล้วพี่น้องเอ้ย
เป็นหูแล้ว
อ่ะ พี่น้อง นาแลนะ เอานี่ หลังแหลหลังอัน แป๊บนึง อู้ นี่ เหลืองหนาห่อพี่น้อง เก็บมาราธอนเลยครับพี่น้อง เอา เอาที่ นำ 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 นี่ครับ เรียงสับหลาบเลยครับ เรียง อุ้ย เอา เอา นี่ครับ โอ้ย นี่ งามพี่น้อง นี่ นี่
นี่บ่
เดี๋ยวเอาติดจุ่มๆ อ่ะ สาลี
อันนั้นบานแล้ว
อ่ะ มาแล้วครับผม เบิ่ง เต็มมือครับ กอบเอา มาห่อพี่น้อง อุ้ย ซุ่มยุง ซุ่มยุง ดอกนี้ ป้าดาวเก็บไปส่วนหนึ่งแล้วครับพี่น้อง โอ้ย นี่ นี่ นี่พี่อีก
เก็บไปดิ
เดี๋ยวมาไปตัดเองตัวนี้ ซอยกันตัดกับฟ้าว <coughs> ดอกหน่อย งามๆ เอ้า โอ้ นะครับ ก่อแดงพี่น้อง อู้ ดอกงาม
อันที่มาตามหาเด้อพี่น้อง
นะครับ ที่ต้องการ <laughs> ก่อแดงครับ ก่อแดง
ตามหาตัวนี้แหละพี่น้อง
โอ้ย งามใหญ่ๆ ได้พอแล้วพี่น้อง นี่
ไปขายกัน
เอาได้อยู่ตัวนั้น นี่ อู้ เห็ดไข่พี่น้อง
มันแล้วเว้ย มันเอาบ่ได้ดอก
ตัวนี้เด้ เออ สองดอกเอาได้อยู่น่ะ
เล็กแล้วเว้ย
จูม จูม เห็ดไข่ เห็ดไข่ นี่ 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 โอ้ย มาทางพี่อีก
มันขึ้นมันเลยปัวกินหมด
นี่พี่น้อง เอ้ย ดอกบานแล้ว โอ้ย ดอกตูมงามครับพี่น้อง ครับ ก่อแดง ก่อแดง
เจียวแดง แดงอีหลี
นี่ดอกใหญ่พี่น้อง ดอกบานครับพี่น้อง เอ้ย งามๆ ครับ ป่าขึ้นมาเด้อพี่น้อง โอ้ บ่ดาว บานอีกแล้วครับ ก่อแดง จุ่มๆ ป่าขึ้นฝนเด้อพี่น้องเอ้ย ฟ้ามืดแล้วบัดนี้ อุ้ย ระโงกแดงครับพี่น้อง
งามอีหลีเนาะเบสเนาะ
จูมงามๆ เลยครับ กำลังมื่นตากบครับพี่น้อง อุ้ย ป้าดาวมาแล้วครับพี่น้อง
งามแฮง
ปื้ย อลังการครับ ปื้ย นี่ ไข่หน่อยนึง เอ้ย เอา มาแล้วครับป้าดาว เอา ป้าจัดการ เอ้ย เมื่อกี้เจอระโงกด้วยไหม ครับ
ระโงก เจอ โอ้ อันดีคือเหมือนของค่อยไหม
อะไรนะ คืออะไร เอ้า เจอเห็ดผึ้งดำด้วยบ่ นี่ อุ้ย อลังการครับพี่น้อง อู้ ดอกไง
จับพอดีเลยอะ ได้ไหม แต่ดอกนู้นจะ
อู้ เห็นบ่ เฒ่าแล้ว
ไม่ได้ มันเฒ่าแล้ว
นี่ ดูดอกนี้พี่น้อง บ่ได้บ่
บ้านเนาะ
อู้ บ่ได้แล้ว อ่อนแอแหละ ปล่อยมันเสื่อไปครับ คุณ เอาโยนขึ้นไปทางเทิง พูน <laughs> อ้าว อุ้ย ลังแลลังอ่อนครับพี่น้อง
ลังแลลังอ่อนพี่น้องกำลังออก
อันนี้บาน
บานเอาหรือบ่เอาดอก
แข็งอยู่ โอ้ ยังแข็งดีอยู่
เอาดอกเว้ย
มันตกใส่ <laughs> นี่เด้ ตรงนี้อีก นี่ นี่ เปิดเบิ่ง พุ่นน่ะ อู้ สองดอกพุ่นตัวน่ะ อู้ ดอกตูมงามตัวนี้ มืดครึ้ม <laughs> ต้องใส่แฟลชซอยครับพี่น้อง มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ ไป พี่น้อง เห็ดผึ้งเขาหอมใหญ่ครับพี่น้อง เขาหอมดงครับ อุ้ย เฒ่าเบิดครับพี่น้อง กลายเป็นเห็ดซอวอเบิดแล้ว กลายเป็นปลาสางเห็ด
เป็นไปหมดแล้ว มันลงหมดแล้ว
เออ อดเลย นี่ครับ มันท้ายฤดูกาลแล้วเนาะ มันก็เบิดแล้ว เขาลงหมดแล้วครับพี่น้อง เบิ่งครับ เป็นเชื้อราเต็มเลย เอ้ย คันมาพ้อแต่แรกๆ นี่คือสิหมานคักครับพี่น้อง เต็มเลยครับหม่องนี้ เห็ดเผิ้งดำพี่น้อง
ตกเลย
อู้
ไหนดูสิ
เอาได้ไหมนี่ ขนาดนี้
ได้แข็ง
บ่ อู้ <laughs> เต็มมือเลยครับพี่น้อง ปื้ย เห็ดเผิ้งดำ เต็มเลยครับ โอ้
คนเพิ่นพากันเก็บกินกันหมด ก็ว่ามันเอาบ่ได้
เขาลงหมดแล้ว น่าจะเอาบ่ได้แล้วมั้ง ขึ้นราแล้วตัวนี้
ขึ้นราแล้วก็บ่ต้อง
เอาบ่ได้แล้ว อุ้ย สาวรินทร์พ้อดอกงามแฮงครับพี่น้อง เอ้ย
นี่มันตามลายจริงๆ นะ
<laughs> ก่อแดงโดยเฉพาะเลยมั้ง เอา ระโงกเหลืองครับ
ยากเนาะ
พี่นะ เอา นั่นบ่ได้ดอกไม้ขึ้นรา ไปเร็วๆ บ่ทันเพิ่น <laughs> เพิ่นเฮ็ดได้หยังไว้อยู่ <laughs> มื้อนี้ก็อาศัยมานำเพิ่นเนาะ สาวรินทร์เนาะ <laughs> แม่กับพ่อเราพามานำครับพี่น้อง ฮะ โอ้ แต่อยู่เทิงภูนี่มันเนาะ
มีสุกเห็ดเนาะ
ว่ามันชุ่มชื่นพร้อมเนาะ โอ้ เอา เห็ดเขาเอิ้นเห็ดหยังบ่นี่ เห็ดเผิ้งหยังบ่นี่
โอ้ จัก แต่ว่า
เห็ดปวกพี่น้อง ไป งัดงัดเบิ่งขา ดอกเดียวก็หลอ
ดอกเดียวอีก
มันมีดอกหนึ่งอยู่ลงนี่ข้างๆ กัน เห็ดปวกแม่หม้ายบ่ สาวรินทร์พ้อแล้วครับพี่น้อง เอ้ย โอ้ แต่บานเบิดแล้ว เอาได้อยู่ เอาไปป่น ไปแกงกินเองเนาะ สาวรินทร์เนาะ เออ
เตรียมให้บ่าวเบสกินอยู่
นี่แหละ หาดอกตูมบ่ได้ ดอกตูมก็สิขาย ดอกบานก็สิแกงกินเองครับพี่น้อง ขายบ่ได้ บ่มีไผซื้อดอก <laughs> เออ แซ่บเด้ บานๆ จังซี่เนาะ สาวรินทร์เนาะ
จ้ะ ลวกส่งไปให้แม่
ระโงกเหลืองครับพี่น้อง ว้าย จุ่มๆ อยู่ครับ บ่าวเบสสิเก็บขานกยูงครับพี่น้อง เออ นี่ อู้ ดอกจูมใหญ่แฮงครับพี่น้อง อู้ อลังการ โอ้ จังได๋ใหญ่แท้ ขานกยูงดง เห็ดเผิ้งดำพี่น้อง ว้าว <laughs> นี่ๆ ดอกงามๆ ครับพี่น้อง
เก็บมาราธอนเด้อพี่น้อง
เอ้า ไหนล่ะ ขาอยู่ไส นี่ เอาไปตัดนำ อิ๊ช โอ้ ตัดบ่ได้ นี่งามๆ ครับพี่น้อง เอาครับพี่น้อง อื้อ ดาวดอกนี้เอาได้บ่นี่ นี่แม่ เดี๋ยวมันสิไปบ่ฮอดรถเนาะ <laughs>
เก็บไว้
โอ้ย ใส่ยาดมแล้ว แดงหนา ไปครับพี่น้อง อุ้ย แพ็คคู่ แม่กับลูก
แม่กับลูก แม่รักเขา
งามๆ เลยครับพี่น้อง สุดยอดครับพี่น้อง ย่างภูสูงครับ แบบอย่างอลังการเลย เหนื่อย <laughs> ความไกลครับพี่น้อง สุดยอด ลุยลุยลุย เบิ่ง อู้ นี่แม่ อ๋อ โอ้โห คุณนะ ป้าระวังเหยียบไถล่ะ แล้วแถว เอาแม่เก็บไปแล้วบ่ ตรงนี้ เออ นี่ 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 โอ้ย มันเอาได้บ่นั่น
ได้ ได้ เอาได้บ่ ได้
มันคือปุยๆ แต่มันแข็งๆ ดีอยู่เด้ เอา เอา นี่ สาวลินจัดการ
ดอก ตุ่มๆ แม่
โอ้ แม่นู่น ดอกตุ่มๆ แม่ อันนี้ ไป อันนี้ นี่ครับ อู้ย แพ็คคู่ เอา สาวลิน อุ้ย จุ่มๆ งามๆ ครับพี่น้อง
อันนั้น
มานะครับ สาวลิน
เห็ดแดงหนา
โอ้ สองจุ่มงามเลยนี่ เอ้ย แพ็คคู่ เอานี่ก่อน เอาแดงก่อนสิ นี่ นี่พวกนี้
เลย
นี่
เห็น
นี่ไป
ยังไม่ได้ถ่าย
จูบบ่ ดอกจูบดินี่ โอ้ เบิ่งดอกตูมๆ โอ้ ดงสองดอก อือ บักใหญ่ เอา เด็ดเลย หักเอาเลย บ่ต้องเอาปอกดอก <laughs> อลังการ ซุ่มยุง ปื๊ด หมู่หนึ่ง เบิ่งครับพี่น้อง โอ้ย จุ่มเลยครับ
มาสาบให้เนาะ
เออ เห็ดผึ้งหว้า พุ่นน่ะ อยู่นำโพนนั่นก็มี เห็ดผึ้งหว้า โอ้ หวานเลยครับพี่น้อง เอามือเลยพี่น้อง โอ้ งามๆ แพ็คคู่ แพ็คคู่
เห็ดมื้อนี้มาราธอนด้วย
มื้อนี้เก็บแบบเร่งรีบครับพี่น้อง เพราะอะไร ป่ามันใหญ่ครับ ต้องฟ้าวเก็บ ฟ้าวย่าง ฟ้าวเก็บ นี่พี่น้อง อุ้ย จูมแดงแป๊ดเลย
ผู้แต่ละละโงก
ละโงกปากนกแก้ว
โอ้ย บ่ต้อง
งามครับพี่น้อง ไปพี่น้อง เอา นี่ขายทั้งพี่ อยู่ทั้งพี่ โอ้ แนวใด ป้าต้องนั่งลง ป้า อันนี้ โอ้ แม่มุนมันนะมุน
ก็นี่เห็ด
เนี่ยนะ ตายแล้ว โอ้
ตัวนี้ตัวบ้าน ตัวนี้ตัวบ้าน อาจารย์ตัวนั้นมาใส่นี่ ตัวนี้มันอยู่ใส่
ดีตัวนี้มัดไว้อยู่เนาะ
ตัวนี้ตัวจุ่มตายเลยมัด
เออ เดี๋ยว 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 นั่นแหละ มันจะขึ้นไปยังไงแบบนี้ อ๋อ เดี๋ยวนะ ปิดของ ปลายักษ์ <laughs> หว้าดง นี่
โอ้ ดอกนี้ครับ
หมอปลาก็นั่งลง มันจะเป็นไง
บ่ได้ดอก
โอ้ย อลังการพี่น้อง
มันใหญ่จะไปยังไงไปดู
เบิ่งเรื่องปลา <laughs> เอาไปแกงกินตัวเนาะ แซ่บเลย นี่ครับ โอ้ เห็ดผึ้งดำพี่น้อง
ไฟยังไม่ตื่น
มันล่ม เอาเลย สาวลิน ฟ้าวฟ้าว <laughs> เดี๋ยวสิบ่ทันเพิ่น <laughs> นี่ครับพี่น้อง มาเบิ่งมื้อนี้ครับ โอ้ย ซุ่มอยู่ครับ คุณ กล้องหนึ่ง ซุ่มอยู่เลยครับ เห็ดผึ้งดำพี่น้อง ขึ้นมาไต่ใหม่อีก
เผาเพิ่น มันคือแห้งค่ะ
อุ้ย บักคัก ดอกใหญ่พี่น้อง เอ้ย มึง นี่บ่าวเบสเก็บมาครับ มากองไว้ พ้อตอนแรกพ้อหมู่นี่แหละ บัดนี้ขึ้นมาพ้ออีก อุ้ย อลังการครับ มากองพี่น้อง อุ้ย อันนี้ปาดบ่ได้ หาขาบ่พ้อ นี่ งามๆ พี่เจ้ย มันกินได้บ่ครับนี่ เห็ดอีหยังนี่ แม่นเห็ดบดดินบ่ นี่ นี่ มันแม่นบ่ฮะ ปิดเป็นกระจุกเลยนะ เฮ้ย เบิ่งทางลงพี่น้อง <laughs> ชันแฮงครับพี่น้อง โอ้ คันย่างพลาดลงไปนั่นกลิ้งลุกๆๆ ลงไปเลย ย่างดีๆ เด้อสาวรินทร์ ระวัง เบิ่งผลงานที่สาวรินทร์กับป้าดาวได้เข้าไปเก็บครับมื้อนี้ ไปภูสูงกันครับพี่น้อง ทางเข้านี่ทุลักทุเลบอกเลย <laughs> วิบากสุดๆ ต้องใช้ระดับรถวิบากอะครับ แล่นเข้าไปครับ แต่ว่าเฮาบ่มีรถวิบากเนาะ เฮาก็เอารถธรรมดามอเตอร์ไซค์เข้าไป ผลงานครับพี่น้อง อู้ ส่วนสิได้มาครับ แสนยากลำบากครับพี่น้อง นี่อันนี้ส้มระโงกบานครับ แล้วก็เห็ดรวมๆ อันนี้ก็
เห็ดรวมๆ
รวมๆ ครับ ที่เด็ดก็คือก่อแดงเนาะ หลายแฮง ได้หมานอยู่ครับพี่น้อง ดอกตุ้มๆ ก็หลายครับ โอ้ สมกับคำล่ำลืออีหลีครับ ว่าภูสูงเห็ดหลายครับพี่น้อง โอเคครับ ก็ก่อนจบคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวเบส สาวรินทร์แหน่เด้อครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับ เพื่อจะแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆ นะครับ บ่าวเบสก็บ่มีหยังแล้วครับ บ่าวเบสก็ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์นะครับ ที่สนับสนุนบ่าวเบส สาวรินทร์เสมอมาครับ ขอบคุณครับ บ่าวเบสก็บ่มีหยังแล้วก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไว้พ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้านะครับ